สวัสดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน พามาซ่อมแนวใส่กุ้ง เขาเอิ้นอิหยังนี่ เขาเอิ้นหยัง
แนวดักกุ้ง
โอ้ย แนวดักกุ้งหรือเขาเอิ้นอิหยัง
แนวดักกุ้ง เขาเอิ้นแนวดักกุ้ง
บ่ อ๋อ เฮาเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว บาดนี้สิเอาไปใส่บาดนี้ ก็เลยสิมาลองซ่อมแซมเบิ่ง มันกะอันนี้นิดๆหน่อยๆ แนวใส่ปีละเทื่อเนาะ เนี่ยล่ะจ้ะ สิเอาไปใส่กุ้งมื้อแลงจ้ะ นี่เดี๋ยวไปใส่กุ้งสิถ่ายให้เบิ่ง ถ้าฝนบ่ตกเด้ ถ้าฝนตกสิไปได้บ่ <laughs> โทรศัพท์ <laughs> นี่กำลังซ่อมอยู่จ้ะ ของเก่าเฮามีอยู่แล้ว เพิ่นว่ากุ้งมันเต้นอยู่ในสร้างเพิ่นนะ อยู่ในนาก็ได้เพิ่นนะ ลองใส่กุ้งเบิ่งจ้ะ นี่ มีจักอัน มีจักอัน สี่อัน ห้าอัน ห้าอันติ สิเฮ็ดเพิ่มอีกจักสองอันหั้นนะ มันมีห้าอัน สิเฮ็ดเพิ่มอีกสองอัน อันนี้ตัวนี้ซ่อมจ้ะ แต่ว่าสิเฮ็ดใหม่อีกสอง อุปกรณ์มาแล้วจ้ะ นี่เหล็ก นี่ เดี๋ยวเพิ่นลงมือเฮ็ด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนำ ตอนเฮ็ดจ้ะ
ก็คือด้านล่าง บ่ได้ไปซื้อเขา เลยอันเลี้ยงเลย
โอ้
บ่ได้ใช้ขาบ่นี่ไปตั้งนำกันสนาม
อันเหล็กของเก่า เหล็กของเก่ารื้อออกมาเฮ็ดแนวใส่กุ้งแหมจ้ะ นี่ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาพะนะ บ่ต้องไปซื้อ มันจั่งบ่เปลืองเงิน เพราะว่าของเก่าเรามีอยู่ห้าหลัง ก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกจักสองหลังบ่ ให้มันเป็นเจ็ดหลังแหมจ้ะ นี่ ทำเองใช้เองนักเลงพอ ก็แบบเดียวกันก็เฮาตั้งอยู่นี่ แต่ว่ามันเป็นเหล็ก อันนี้มันเป็นไม้ ที่เขาเฮ็ดอันส่วนมาก อันนี้เราซื้อลวดมาเอง แล้วก็เหล็กเรามีอยู่แล้ว เราก็เลยเฮ็ดเบิ่ง มันน่าสิเฮ็ดได้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเอาเองจ้ะ นี่
เฮ็ดแล้วก็มาเบิ่งบาด
เนี่ย เริ่มต้นแนวนี้ เฮ็ดแล้วแล้ว คันเวลาสิใส่ผ้า นี่ก็มันกำลังเริ่มต้นจ้ะ
สิคลิปยาว
เบิ่งต่อไป เอาลวดมัดใส่เหล็ก มันสิเป็นสามขา สามขาเด้เนาะ สามขา ละบาดนี้ก็สิเอาแพรเขียวมัดใส่จ้ะ แพรเขียวที่มันขาดๆ แล้ว ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ทั้งใส่เบ็ด ทั้งใส่กุ้ง เป็นรูปเป็นร่างเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ เนาะ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ใส่สีมันจั่งบ่อันนั้น มันจั่งตรง ร้อยละกรงหนึ่งจ้ะ นี่กรงสองกำลังลงมือ ขึ้นโครงสอง ขึ้นโครงสองได้ลวดอันหนึ่งแล้ว เอาแพรอบแล้วสองอันนี่ นี่กำลังตัดแพรใส่แล้ว
เฮ็ดเป็นตะเก่าเว้ย
เอาละ เอาแล้ว ของบ่ได้ใส่
ของเหลือใส่อยู่เฮือนเอามาเฮ็ดใส่
ของบ่ได้ใส่
พูดเขามันตอนกูไปตกขี้ตมสร้าง กูเห็นปลาค่อใหญ่ดิ้นตุ้มๆ กูว่าแม่นขี้ตมสิบ่เลิก บาดนี้แพอยู่ปากสร้างเขานั่น ไปลื้อลื้อลื้อเอา ลงไปแล้วพ่อน้องหนู ขี้ตมเพียงคืนบ่ได้บาดนี้ โอ้ย สิจั่งใดสิคืนได้ ปีนขึ้นฝั่งไปคุมบ่ได้กะลมลงไปคุมบ่ได้ พากระเป๋าหนีมาเลย
แล้วแล้วจ้า กำลังหยิบอยู่ นี่ บ่หันขึ้นโครงบาดนี้เอาแพใส่แล้ว
เฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ หนีไปนอนต่อ
เออ น่ะ ขึ้นโครงยกขึ้นเบิ่งกันนะพ่อใหญ่
นอนหลับบ่แม่
พู้น อยู่ในห้อง
บ่หลับบ่ <laughs> การฟังความเว้าก็ไปอยู่ที่ภาษาหั่นแหล้ว เอ้ย
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เวลามันระหว่างมื้อใดก็ว่างเวลาใดก็จั่งว่า
เออ
ว่าเราจะว่างเวลาใด
เออ เออ
ไปได้ทุกเวลาเลย
ปลางามเนาะน้อง ยังตัวเดียว
ยังสอง
คือมีตัวเดียว
อันมันจะมาสิเห็นมัน แต่ว่าซัคเกอร์นั่นเก้า
โอ้ สิพวกมาเลี้ยง มันใหญ่หลายมันคับตู้กระจุก เดี๋ยวเอาให้บักโอเลี้ยง
ผมว่าสิไปปล่อยไว้นำมัน
เอาไปปล่อยไสแล้วเฮ็ดกิน แต่นี่โตนบ้านอ่างงูแข็ง
กำลังเอาลวดมัดจ้ะ นี่ น่า เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอาตรงๆ ให้มันตรงๆ
เดี๋ยวผมใส่ง่าอีก
อ๋อ มันต้องใส่ง่า ใส่อันนั้นมันนำ เจาะใส่อันขวดน้ำ
เจาะง่าอีก เฮ็ดให้มันมีม้วนอีกแล้ว เจาะง่าใส่
นี่จ้ะ เดี๋ยวเป็นเจาะง่าใส่ เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดแล้วละจ้า บาดนี้ก็เลยสิใส่ทางเข้าของมันแม่นบ่ฮะ เขาเอิ้นทางฮูกุ้งเข้านี่จ้ะ
ง่า
ง่ามันเขาเอิ้นง่า นี่ กำลังใส่จ้ะ นี่ ตัดข้างๆ มันใส่ นี่ ตัดปากขวดไว้แล้วก็ซุบใส่ ซุบไปก่อนแล้วมันจั่งสิหยิบแม่นบ่ หยิบไว้ ยึดไว้ บ่ให้มันหลุด รีไซเคิลอยู่เฮือน ของเหลือใช้อยู่เฮือน รีไซเคิลเฮ็ดเอา เฮ็ดเป็นอุปกรณ์หากินได้สบาย
ต้องไปซื้อเขา
โอ้
เข้าแล้ว
อ่ะ หยิบแล้ว หยิบง่ามัน คันเฮาบ่หยิบเดี๋ยวมันหลุดเข้าไปละบาดนี้ เดี๋ยวกุ้งมันสิออก แล้วละจ้า อีกคู่เดียวก็แล้วแหละ อิหยังบาด เข็มหลุดอีกแล้ว
ยังสายตาดีอยู่
จ้า เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปใส่บาดนี้ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปใส่กุ้งมื้อแลง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เอาอาหารใส่ละจ้ะ
เดี๋ยวเฮ็ดอาหาร มีเอาแบบๆ
ง่าย
ง่ายๆ ก่อน เตรียมเฮ็ดอาหาร
อาหารกบ อาหารไก่น้อย ผสมกัน
ผสมน้ำ
มันต้องผสมน้ำมันเหี่ย
ผสมน้ำเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อน
บ่มีเวลาเฮ็ด เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็น เฮ็ดเป็นผสมกันแนวนี้ แล้วก็เอาใส่ไว้ในนี้ค่ะ แล้วก็สิเอาลงไปใส่บาดนี่ เตรียมของแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิลงไปใส่แล้วจ้ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็สิลงไปเลย นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ใส่กุ้ง นั่น เห็นบ่น่ะ ดองแดงดองแดงอยู่นั่น
ก็วางลงบ่หั่น
เออ มันก็เอาลงบ่หั่น <laughs> จ้ะ
แล้วเขาแรงแล้วสิเขา
เออ ปล่อยไว้หั่นละ ใส่กุ้ง ใส่แบบใหม่บาดนี้ เขาเอิ้นตุ่มบ่หึ ใส่ตุ่มบาดนี้ บ่ได้ใส่อันกางร่ม มันพัง เอาแบบใหม่บาดนี้ นี่จ้ะ พุ้นหลังหนึ่ง สองหลังอยู่พุ้นจ้ะ
ไปใส่
นี่จ้ะ ใส่ไปสามหลังแล้ว นี่หลังที่สี่ นี่ เอาบ่ใส่มัดบ่ เอาแนวนี้เลยบ่ มื้อเช้าจั่งสิมายาม หาป่นแลงก่อน ป่นเช้าแหม บ่ป่นแลง เฮ็ดแล้วก็มาใส่ให้เบิ่งเนาะจ้า หลังที่ห้า อันนี้หลังที่หก
คืนตีตึ้ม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 
กุ้งนะ
เออ วันเนี่ยเม็ดฝน
หลังที่หกจ้ะ นี่ หากินแบบบ้านๆ จ้ะ เดี๋ยวมื้อเช้าสิให้เพิ่นมายามให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิจั่งใด มันมีกุ้งอยู่เด้ กุ้งเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่เพิ่นว่า จ้ะ บาดนี้ให้เพิ่นเสียบเบ็ดก่อน เดี๋ยวมื้อเช้าสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นยามเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ